เมื่อนักเรียนกลุ่มหนึ่งและอาจารย์กำลังกลับจากการเดินทางไปทัศนศึกษา แต่ว่าพวกเขาเนี่ยดันเจอกับสะพานถล่มจนไม่สามารถเดินทางต่อได้ และมันทำให้พวกเขาได้พบเจอกับเมืองที่ถูกทิ้งร้าง และเหล่าผีวิญญาณมากมายที่อาศัยอยู่ที่นี่ แต่แค่นั้นยังไม่พอ พวกเขายังติดอยู่ในเมืองนี้ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่ พวกเขาทั้งหมดจะหาทางหนีออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่ สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสรุปและเล่าเรื่องราวของเกม dreadout และ DLC Keepers of the Dark เกมผีจากอินโดนีเซียที่มีบรรยากาศคล้ายคลึงกับประเทศไทย และเกมนี้ได้รวบรวมผีอินโดเอาไว้มากมาย ให้เราได้พบเจอ และยังมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตาม ซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้น เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ และวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่ลินดา เธอตื่นขึ้นมาในบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง เมื่อเธอสำรวจไปรอบๆ เธอก็เจอกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งตกอยู่ และมันก็มีสายคนโทรเข้ามาพอดี ซึ่งมันก็คือเพื่อนของเธอ อีรา ที่โทรเข้ามา แต่เสียงของอีราเนี่ยกลับแปลกไป และได้ปรากฏผีตัวหนึ่งขึ้นมา เธอตกใจจนทำมือถือตกพื้น แต่หลังจากที่เธอเก็บมือถือขึ้นมา เธอก็ได้เจอกับอีราอยู่อีกหลายครั้ง โดยที่อีราเนี่ยพยายามให้เธอเดินตามมา จนกระทั่งเพื่อนของเธอได้กลายเป็นผีกุนติลานัก และเข้าเล่นงานลินดา จนเธอสลบไป ลินดาจะได้ตื่นขึ้นมาในมิติริมโบ สถานที่นี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ลินดาจะกลับมาในทุกๆ ครั้งที่เธอเสียชีวิตไป และเมื่อออกมาจากมิติลิมโบ เธอได้ตื่นขึ้นมาบนรถที่มีเพื่อนๆ และอาจารย์ซิดก้าอยู่ในรถ พวกเขากำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ทางที่จะข้ามสะพานไปมันกลับพังและใช้งานไม่ได้แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยไปต่อไม่ได้ ทุกคนลงจากรถมาด้วยความมึนงง ว่าพวกเขาจะทำยังไงต่อไป ลินดาจะได้พูดคุยกับทุกคน และเหมือนเป็นการแนะนำตัวละครแต่ละคนในการเดินทางครั้งนี้ เริ่มจากโดนี่ เด็กหนุ่ม กัปตันทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน ย่ายาน เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องวิทยาศาสตร์มาก เป็นคนตลกเฮฮาอยู่เสมอ เชลลี่ เด็กสาวเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน อีราเพื่อนสนิทของลินดา เธอเป็นคนที่แคร์แล้วก็เอาใจใส่เพื่อนๆของเธออยู่เสมอ อาจารย์ซิดก้า คุณครูที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะ เธอหลงใหลในอาชีพการเป็นครู และเป็นที่พึ่งของนักเรียนอยู่เสมอๆ และลินดา ตัวละครหลักของเกมนี้ เธอเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็ง แม้ว่าภายนอกเธอจะดูแข็งแกร่ง แต่ความอ่อนไหวของเธอนั้นก็มักจะแสดงออกมาให้เห็นได้อยู่บางครั้ง จากนั้นพวกเขาจะเดินสำรวจรอบๆ ทางด้านโดนี่ก็ได้สำรวจบริเวณนั้น จนไปเจอกับทางเข้าไปในป่าข้างๆ และเขาก็ได้เดินนำหน้าไป จนมันพาทุกคนไปเจอกับเมืองที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขาพากันสำรวจรอบๆเมือง จนได้เจอกับโรงเรียนร้าง และทุกคนเนี่ยต่างตื่นเต้น และอยากเข้าไปสำรวจข้างใน ส่วนลินดาและอีราจะนั่งรออยู่ด้านนอก ทั้งคู่นั่งเล่นระลึกความหลังสมัยเด็กกัน จนกระทั่งฟ้าได้มืดลง เพื่อนๆที่เข้าไปในโรงเรียนก็ยังไม่ออกมา ด้วยความเป็นห่วง ลินดาและอีล่าที่กำลังจะเข้าไปตามเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆกับอาจารย์ซิสก้าก็เดินออกมาพอดี เพียงแต่ว่าย่ายานกลับหายตัวไป ทำให้ทุกคนรวมถึงลินดาต้องกลับเข้าไปตามหาเพื่อนแต่ทันทีที่พวกเขาเดินเข้าโรงเรียนมาอีราก็เหมือนจะมีอาการแปลกๆเหมือนกับว่าเธอถูกผีเข้าสิงและเกิดเหตุการณ์ที่ประตูทางเข้าและหน้าต่างของโรงเรียนถูกปิดด้วยพลังงานบางอย่างพวกเขาถูกขังอยู่ที่นี่และต่างแยกย้ายหายไปกันหมดลินดาตื่นขึ้นมาพบว่าเธออยู่เพียงตัวคนเดียวลินดาต้องหาทางออกพร้อมกับตามหาเพื่อนๆไปด้วยเมื่อลินดาสำรวจไปทั่วโรงเรียนแก้ไขปริศนาจัดการกับผีด้วยกล้องมือถือของเธอจนเธอสามารถหากุญแจที่จะไขออกไปจากโรงเรียนนี้ได้แต่ว่าผีสาวชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาขวางทางเธอไว้เหมือนไม่อยากให้เธอออกไปจากที่นี่แต่สุดท้ายลินดาก็หาทางออกมาจนได้เมื่อออกมาจากโรงเรียนลินดาก็ได้พบกับผีตัวเล็กๆที่มาขโมยของของเธอไปทั้งกระเป๋าและกล้องมือถือของเธอลินดาจึงวิ่งตามไปจนได้พบกับโดนี่ที่เขาเนี่ยมีท่าทางแปลกๆเหมือนว่าเขาเนี่ยก็ถูกผีสิงเหมือนกันและเขาก็ได้เริ่มไล่ล่าลินดาจนเธอต้องหนีมายังซากรถไฟเก่าๆตอนนี้เองที่ลินดาได้รู้ว่าโดนี่ถูกผีปริศนาเข้าสิงมันได้เปิดเผยตัวตนออกมาและหักคอโดนี่เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาลินดาเธอเสียใจกับการตายอย่างโหดร้ายของเพื่อนและหลังจากนั้นลินดาก็ได้สัมภาระของเธอคืนมาไม่นานเธอก็หลุดมาอยู่อีกสถานที่หนึ่งที่นี่เต็มไปด้วยหญิงสาวรูปงามและท้องฟ้าที่สว่างสดใสเธอเดินสำรวจไปรอบๆมันทำให้เธอค้นพบความจริงว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงภาพลวงตาของผีที่มีชื่อว่าปัวจงรัจจาหรือว่าเป็นปัวจงขนาดใหญ่ที่ลินดาเคยเจอในฝันทำให้ลินดาต้องต่อสู้กับมันด้วยกล้องของเธอแต่พอชนะมันได้ผีสาวชุดแดงก็โผล่มาจัดการกับลินดาหลังจากลินดาผ่านมิติลิมโบมาเธอก็มาโผล่อีกสถานที่หนึ่งเธอได้เจอกับเชลลี่และอาจารย์ซิดก้าที่ได้รับบาดเจ็บอาจารย์ซิดก้าเนี่ยจะขอให้ลินดาไปพูดคุยกับอีราเพราะเธอพยายามคุยด้วยแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จแถมยังโดนทำร้ายมาอีกลินดาที่เป็นเพื่อนสนิทน่าจะพอคุยเกลี้ยกล่อมอีราได้เมื่อลินดามาคุยกับอีราเธอดูเหมือนว่าเธอเนี่ยยังคงถูกผีเข้าสิงอยู่ผีตนนั้นมันได้แนะนำตัวว่ามันชื่อว่าซูซี่และมันยังเปิดเผยเรื่องราวต่างๆของตัวมันเองและผีพี่สาวอีกสองคนโดยผีพี่สาวคนที่สองก็คือผีที่สิงและสังหารโดนี่ไปส่วนผีพี่สาวคนที่หนึ่งก็คือผีสาวชุดแดงที่ลินดาเคยเจอพวกเธอทั้งสามเป็นผู้พิทักษ์คอยกักขังสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในเมืองนี้มาโดยตลอดและทั้งสามเนี่ยก็ติดอยู่ที่นี่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้จนกว่าจะมีคนมาทำหน้าที่แทนพวกเธอส่วนพวกของลินดาก็ติดอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันผีน้องสาวคนเล็กเนี่ยเลยได้แนะนำให้ลินดาไปตามหาผีพี่สาวคนที่หนึ่งเธอจะได้รู้อะไรมากขึ้นซึ่งตรงนี้การพูดคุยกับเธอหากว่าเราตอบไม่ถูกใจเธอขึ้นมาเธอก็จะฆ่าอีราทิ้งทันทีลินดาได้กลับมาหาอาจารย์ซิดก้าแต่เธอกลับพบร่างของเชลลี่ที่เสียชีวิตไปส่วนอาจารย์ซิดก้าก็ได้หายตัวไปลินดาจึงได้เดินทางต่อมายังคฤหาสน์หลังหนึ่งเพื่อตามหาผีสาวชุดแดงหรือผีพี่สาวคนที่หนึ่งแต่เธอกลับเจอกับผีพี่สาวคนที่สอง ที่เข้ามาขวางทางไว้ทำให้เธอต้องต่อสู้กับผีตัวนี้อยู่หลายครั้งจนสุดท้ายลินดาก็สามารถเอาชนะมาได้ลินดาขึ้นไปยังห้องของผีสาวชุดแดงเธอได้โผล่มาดึงลินดาเข้าไปในกระจกซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์เสริมใน ดี แอล ซี Keeper of the Dark หลังจากถูกดึงตัวลินดาก็ตื่นขึ้นมาที่หน้าประตูทางเข้าของโรงเรียนและจากตรงนี้ไปก็จะนำไปสู่ฉากจบทั้งสองแบบ ฉากจบแบบที่หนึ่ง Wrong Turn ฉากจบแบบที่หนึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่ลินดาตื่นมาที่หน้าประตูโรงเรียนตอนนี้ถ้าหากว่าลินดาเลือกเดินออกไปจากโรงเรียนจะมีตำรวจมาเจอตัวลินดาเข้าเพราะว่าพวกเขาได้ตามหาลินดาและเพื่อนๆที่ได้หายตัวไปสักพักแล้วตำรวจได้พาลินดาขึ้นรถและขับออกไปแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นผีสาวชุดแดงได้ปรากฏตัวขึ้นขวางทางเอาไว้ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุทั้งตำรวจและลินดาเสียชีวิตภาพตัดมาที่ย่ายานเขายังคงมีชีวิตรอดอยู่แต่เขาเนี่ยถูกพลังงานบางอย่างขังไว้ในห้องน้ำภายในโรงเรียน ฉากจบแบบที่สอง The End is Beginning is the End ฉากจบแบบที่สองจะเกิดขึ้นหลังจากที่ลินดาตื่นมาที่หน้าประตูโรงเรียนและเมื่อเธอเดินกลับเข้าไปในโรงเรียนลินดาต้องต่อสู้กับผีสาวชุดแดงที่เธอทำหน้าที่ปกป้องสถานที่นี้เอาไว้แต่ลินดาก็จะเอาชนะและฝ่าเข้าไปได้ทำให้เธอเจอกับกระดูกงูยักษ์และงูยักษ์นี้ก็คือสิ่งที่เมืองนี้ได้เก็บซ่อนเอาไว้มันยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ที่นี่ต่างหวาดกลัวกับมันและเหตุการณ์แปลกประหลาดอีกมากมายที่เกิดขึ้นในเมืองจนทำให้ผู้คนเนี่ยอพยพและย้ายออกไปกันหมดโดยจะมีผู้พิทักษ์ทั้งสามคนคอยปกป้องและกักขังพญางูเอาไว้เพื่อไม่ให้มันออกไปยังโลกภายนอกได้แต่สุดท้ายลินดาได้ต่อสู้และเอาชนะผีพี่สาวคนที่หนึ่งมาได้นั่นหมายความว่าลินดาก็จะกลายเป็นผู้พิทักษ์คนต่อไปแทนหลังการต่อสู้จบลงลินดาได้กลับมาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้งและอาจารย์ซิดก้าก็ได้เดินลงมาเธอกระซิบอะไรบางอย่างกับลินดาก่อนจะเดินออกไปโดยอุ้มเด็กทารกไปด้วยแต่เด็กทารกที่อาจารย์ซิดก้าอุ้มไปนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่ทารกธรรมดาเพราะว่าลินดาได้เห็นหางของงูโผล่ออกมาด้วยอาจารย์ซิสก้าดูเหมือนว่าเธอจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่เวลาได้ผ่านเลยไปลินดาเดินอยู่ในเมืองเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูโซเชียลมีเดียมันแสดงให้เราเห็นความวุ่นวายของโลกในปัจจุบันเหมือนกับว่าพญางูหรือว่าสิ่งที่ควรต้องถูกผนึกไว้มันได้ออกมาโลกภายนอกแล้วและเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนบ้าคลั่งเสียสติผู้คนตามข้างทางก็ดูเหมือนจะถูกผีสิงไปกันหมดซึ่งตรงนี้ถ้าอีร่ายังไม่ตายในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเธอจะส่งข้อความเสียงมาหาลินดาและพูดเรื่องการเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ภาพได้เผยให้เห็นลินดาที่แปลกไปจากเดิมเหมือนว่าเธอมีพลังพิเศษอยู่ในตัวแล้วเกมภาคแรกก็ได้จบลง ส่วนของภาคเสริมของเกมในชื่อ Keeper of the Dark จะเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่อจากตอนที่ลินดาถูกดึงเข้ามาในกระจก ที่นี่ลินดาจะได้เจอกับประตูทั้งแปดบาน ที่จะพาเธอไปเจอกับเหล่าผีวิญญาณมากมาย และยังได้เจอกับภาพเหตุการณ์ต่างๆ ในมิติลิมโบ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏให้ลินดาได้เห็น จะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่พวกของลินดามายังเมืองนี้ การเสียชีวิตของเพื่อนๆแต่ละคน และการที่ลินดาได้พบเจอกับผีสาวชุดแดง และในภาคนี้เราจะได้รู้ว่าอาจารย์ซิก้าเธออยากได้พลังของนางพญางูมาครอบครองตั้งแต่แรกแล้ว และเธอเนี่ยตั้งใจขับรถมายังเมืองนี้ และมุ่งหน้าไปเอาพลังทางด้านของอีราที่ตอนนั้นมีผู้พิทักษ์อย่างผีน้องสาวคนเล็กสิงอยู่ ก็ได้พยายามขัดขวางอาจารย์ซิก้าเอาไว้ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ เพราะหลังจากนั้นมาเธอก็ใช้โอกาสที่ลินดาได้จัดการกับผีพี่สาวคนที่สองและผีพี่สาวคนที่หนึ่งหรือว่าผีสาวชุดแดง เธอใช้จังหวะนั้นที่ไม่มีผู้พิทักษ์ปกป้องนางพญางูแล้ว เพื่อเอาเด็กทารกงูออกมา และน่าจะรวมถึงพลังของพญางูด้วย เป็นเหมือนการอธิบายตอนจบของเกมภาคที่หนึ่งและเป็นการเกริ่นนำไปยังภาคที่สองของเกมนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องของเกม dreadout ภาคที่ หนึ่ง และ DLC Keeper of the Dark คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอสารภาพกับคุณผู้ชมก่อนเลยว่า ผมมีเวลาในการทำคลิปนี้น้อยมาก ซึ่งถ้าข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องไป ผมก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ใน dreadout ภาคที่สองนะครับ
To become keepers of the darkness.